สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะทุกคน นี่ก็วึงก็ลงไปเอาใบมะกรูดนะคะ กับหัวสิงไคเนาะ สิเอามาเฮ็ดหยังกินวะติ เข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังกินในวันวาเลนไทน์ จะมาเฮ็ดยำกินเนาะจ้ะพี่น้องวันวาเลนไทน์เนาะก็เลยว่าสิเฮ็ดยำกุ้งกินพี่น้อง แต่ปลาแดกนี่พี่น้องปลาแดกนี่นะออกแบบหวานๆเด้อออกแบบ แบบออกแบบประเภทพวกใส่ยำใส่หยังเนาะพี่น้อง หรือว่ากินแบบพวกแจ่วปลาแดกแบบนี้เนาะ หวึ่งก็เลยสิเอามาเฮ็ดยำ ยำอันนี้นะจ๊ะ ยำกุ้ง จักสิใส่เมนูนี้ว่าจั่งใดเนาะ วันวาเลนไทน์ผู้อื่นกินแบบหอมหวานเนาะพี่น้อง <laughs> แต่หวึ่งมากินแบบเหม็นๆ <laughs> เหม็นๆเหม็นๆน้ำปลาแดกเนาะ กินแบบของเหม็นว่ะ ในวันวาเลนไทน์นะคะ อยู่ในถ้วยนี่ก็จะปรุงเลยนะคะทุกคน ก็มีมีกุ้งมีหมกเผ็ดเนาะ แต่ก็สิเอาแป้งนัวลงนิดหนึ่งเนาะเท่านี้พอ ใส่แป้งนัววันนี้ก็เอาปลาแดกลงจ้ะพี่น้องปลาแดกนี่จะตวงเอาเลยจ้ะ จะตวงเอาเนาะ ปลาแดกลงนะจ๊ะ ของแซ่บตัวพี่น้องปลาแดก <laughs> ทั้งเหม็นปะ ทั้งเหม็นก็อยู่นี่เนาะ ปลาแดกบวงหนึ่งปลาแดกนี่ออกหวานๆพี่น้องคือสั่งมาจาก มันเป็นปลาแดกตำมะคุงเนาะพี่น้องมันก็เลยออกแบบหวานๆนะ แล้วก็มีหัวสิงไคใบขี้หูดเนาะ หัวผักบัวใหญ่นะจ๊ะ กะลด กะลดประมาณกะหล่ำกะหล่ำ กะหล่ำสีม่วง สีสวยงาม เริ่มนะจ๊ะ หอมป้อมลงนะจ๊ะทุกคน ผักลงทั้งหมดเลยนะจ๊ะ มือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถือเอาทุกสิ่งทุกอย่างลง น้ำมะนาวบีบลงจ้ะ น้ำน้ำมะนาวสดนะจ๊ะ ให้แบบสมๆเนาะเนาะ แล้วบัดนี้เราก็ขลน Mix them all together. ขลนมันเข้ากันนะพี่น้อง โอ้กลิ่นหอมเลย หอมหอม หอมน้ำมะนาวพี่น้อง หอมน้ำปลาแดกอีกนะ <laughs> ผู้ใดบ่มักก็ว่าเหม็นเนาะน้ำปลาแดก ผู้ใดมักก็ว่าหอมซะนะ อาหารวันวาเลนไทน์กุ้งต้นน้ำขี้ต้ม <laughs> กุ้งต้นน้ำขี้ต้มบ่น้ำขี้ต้มจังไดเนาะพี่น้อง น้ำปลาแดกอะดำดำซิมก่อนนะบัดนี้ซิมก่อนว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะบ่พอปลาแดกพี่น้องเอาปลาแดกเนาะ เห็นบ่พี่น้องบ่ให้เอิ้นว่าน้ำขี้ต้มจังไดเนาะ <laughs> ไปกินน้ำขี้ต้ม กุ้งต้นน้ำขี้ต้มนะจ๊ะเมนูนี้
I know it's wrong, but I don't care.
วันวาเลนไทน์ก็สิได้กินข้าวผู้เดียวเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง <laughs> แนวอยากกินของเหม็นเนาะก็ต้องได้กินผู้เดียวเลยพี่น้อง หมู่ได้กินวันวันวาเลนไทน์ได้กินของหอมของหวานแม่นบ่ <laughs> ข้อยเบิ่งได้กินของเหม็นไหมพี่น้อง ยำกุ้งใส่น้ำปลาแดกเด้อจ้ะ
I know it's wrong, but I don't care. The fire is strong, but I don't care. All I ever wanna be is eyes for your eyes, lips for your lips, mm, skin for your skin, sin for your sin, mm, eyes for your eyes, lips for your lips, mm, skin for your skin, sin for your sin. Feel it now, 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 now. Think about it later. Feel it now, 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 now. Think about it later. Feel it now, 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 now. Think about it later. Feel it now, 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 now. Think about it later. The damage is done, but I don't care. You're worth the cost. I don't care. All I ever wanna be is eyes for eyes, lips for lips, mm, skin for your skin.